สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 1 เดือนธันวาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ เอาเช้านี้ค่ะ แนวทางของปู่ป่าช้าค่ะ สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ อ่านค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยม FC หรือ FC ของที่เบิ่งแล้วรวยนะ ทุกผู้ทุกคนเด้อ เบิ่งแล้วรวย 456 เป็นขวัญใจของ FC ทุกคน
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าแอปหรือ F หรือแอปก็คือเพิ่นเอิ้น
แอดค่ะ แอดมินค่ะ
แอด อ๋อ แอดมินเนาะ
จ้า
ในขณะนี้เป็นมื้อวันที่ 1 มื้อต้นเดือนธันวาคม พร้อมด้วย 1 ค่ำเด้อโยมทุกผู้ทุกคนที่ฟัง โดยเฉพาะอยู่บนพุ้นนะ ประเทศว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฟัง พะนะ อยู่ประเทศอังกฤษ เพิ่นกดหาจั่งใดก็บ่เห็น เพิ่นลืมมันกดหยังล่ะ กดไลค์กดติดตาม
โอ้ ไว้นะ ค่ะ โอ้ ทางอังกฤษพุ้นติค่ะปู่
ทางอังกฤษ อังกฤษมีสองคนเด้ มีสองคน
จ้ะ
ลาวเป็นคนอุดร เป็นคนอุดร แล้วก็ไปได้แฟนอยู่พุ้น ได้ลูกนำกันสองคนแล้วปะนะ
ค่ะ
ชื่อเล่นว่า บ้านเฮาก็ชื่อว่านาง แต่ไปอยู่พุ้นใช้จดทะเบียนสมรสทางพุ้น ทางอังกฤษพุ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ทางศูนย์สิงคโปร์ แล้วก็อยู่ประเทศเกาหลีและไต้หวัน บ่ต้องพูดถึงหลายโพด
ค่ะ
นะ ฟังรายการของไอ้เบิ่งแล้วรวยนะ มื้อนี้โค้งสุดท้ายเด้อ ญาติโยมทุกผู้ทุกคน มื้อคืนนี่เนาะ เป็นวันพระก่อนหวยสิออกมื้อหนึ่ง แต่ว่าบ่ให้งมงายเด้อโยม เพราะว่าเป็นแนวทาง เป็นเฮาเบิ่งคลายเครียด หรือเฮาฟังคลายเครียด อย่าไปจริงจังกับหวยกับเบอร์ เพราะว่าการพนันมันก็ทำให้คนรวยและคนจนได้ ฉะนั้นก็ฟังหูไว้หู เฮาก็พอเป็นแนวทางซื่อๆ แต่ว่าเฮาก็ซื้อ อย่าซื้อให้เจ้าของลำบาก อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่น ให้ซื้อพอมี เฮาพอได้ฟังนำเพิ่น 4 โมงแลง พอได้ฟังนำเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
มื้อนี้โค้งสุดท้าย มื้อคืนวันพระ วันพระตรงกับธรรมดากับเป็นแรมดับ มื้อดับนะ วันพระ พอดีหลวงปู่ก็นอนอยู่ป่าช้านี่ล่ะ
ค่ะ
ป่าช้าหลวงปู่นี่เต็มไปด้วยฝังหลุมศพแน่ แล้วก็เผาศพแน่ แล้วก็ทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ายังบ่มีเมรุ เพราะว่าเป็นป่าช้าอยู่ นั่งภาวนาอยู่นี่ อยู่ห้วยขาแข้งนี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาหาเป็นบ่ต่ำกว่า นับได้นี่เกือบ 100 เลย ไปมาพร้อมกันเลย มากราบแล้วมาไหว้
ค่ะ
บอกว่าขอ ให้โยมทำบุญหาแหน่ ผู้ลางคนก็บ่ได้กินบ่ได้อยากอิหยังพะนะ
ค่ะ
ให้โยมทำบุญหาแหน่ เอาก็ทำบุญก็บอกเลขแม่นๆติ อันบอกลางเทื่อมันก็อั้นล่ะหลวงปู่พะนะ
อืมค่ะ
ลางเทื่อมันก็อั้น ลางเทื่อก็ซื้อบ่ได้ ลางเทื่อก็บ่ถืกก็ว่าได้ เพราะว่าพอเป็นแนวทางเนาะพะนะ
ค่ะ
ผีไอ้ช่างเลยเว้าขึ้น หัวหน้าเขาเลยเว้าขึ้น เอาสิเด้อ โตนี่ก็คือเขาเจ้ามักสี่โต ให้บอกสี่โตเลยคือ 1138 พะนะ
1138สวัสดีครับปู่
เออ 1138 พะนะ แล้วก็ตัดเล่นเอาเด้อ ผู้ใดมักสองโตพะนะ ระหว่าง
ค่ะ
1138 มื้อคืนนี่ฝันโยม
อืมค่ะปู่
ฝันก็บ่แม่นสิว่าฝันนั่นน่ะ ฝันตอนไอ้นี่ล่ะ ตอนกลางคืนตอนนอนนี่นะ เพราะว่าสวดมนต์ภาวนาแล้วนอนก็เลยตื่นเลยฝันนะ
ค่ะ
ฉะนั้นแกก็เลยถามว่า กับมีขนาดเป็นผียังถามเฮาเด้ว่าหลวงปู่ขายดีบ่เนาะ บ่แม่นขาย ให้บูชาไปใส่น้ำมันเลียงผา บ่แม่นขายเด้
ค่ะ
ผู้ใดว่าขายมันก็ผิด มันก็ผิดวินัยและผิดระเบียบ เพราะว่าเฮาเป็นพระ ให้ว่าบูชา บูชาไปใส่ บ่ว่าสิเป็นแผลฝีหนองอักเสบ หรือว่าเป็นทางด้านโรคกระเพาะ และโดยเฉพาะผู้ใดว่าบ่แม่นริดสีดวงทวาร ขออนุญาตเด้อ ริดสีดวงทวารนี่หาย หายสองคนเลยมาเอาอีก เมื่อวานมาเอาสามขวด
ค่ะปู่
ไปเพื่อแม่นริดสีดวงทวารก็หาย เรามายืนยันนะ ผู้ใดว่าบ่หายมาหาได้ โทรมาได้เลย สิให้เบอร์โทรพร้อม
ค่ะ
บ่ สนอก เอาแต่เบอร์โทรหลวงปู่นี่แหละสนอก ก็เลยสิบอกเบอร์โทรเด้อ ก่อนสิบอกไอ้หวยเทื่อหนึ่งนะ
ค่ะ
หลวงปู่ผู้ใดอยากได้น้ำมันเลียงผานะ แล้วก็โทรได้ 081 383 6798 เพราะมันการโฆษณาเด้อโยม เป็นการแผ่เอาบุญเอากุศล หรือว่าเป็นการเงินทุกบาททุกสตางค์ได้มากะ หลวงปู่กะไปซื้อดินมาถมหม่องสิสร้างวัดสร้างกุฏินี่ล่ะ ต่อไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้กะย้ำอีกทีหนึ่งเด้อ มื้อคืนนี่วันพระ หมู่ทั้งผีซึ่งเพิ่นล้มหายใจจากไปเนี่ย เกือบ 100 เพิ่นมาหลาย ทั้งผู้หญิงผู้ชายมาบอก มาขอเมตตาจากหลวงปู่ให้บอกโยมแน่พะนะ เป็นแนวทางเด้อโยมเด้อ อย่าสุไปหลงใหล อย่าว่าไปทุ่มโทษหลวงปู่บ่ได้เด้ เพราะว่าผีบอกว่าหลวงปู่บ่ได้คำนวณเด้
ค่ะ
บอกว่า 1138 แล้วบัดนี้เรื่องหลวงปู่เลยว่า เอ้า ข้างล่างบ่มี บอกข้างล่างกัน คันบ่มัก 92 ก็ซื้อโลด 9119
ค่ะ
คันมัก 92 ก็แทงลงไป 92 29 19 91 ก็แทงลงไปโลด ว่าซั่น
ค่ะ
แล้วบัดนี้ก็เลยกราบลาหลวงปู่ไป หลวงปู่เลยสะดุ้งขึ้นนี่บัดนี้
ค่ะ
ฝันตัวนี้เนาะ เลยว่า เอ๊ะ ฝันตัวนี้เลยคิดหลายบ่ คือฝันบ่ได้แท้บ่ได้มันแม่นอีหลี เพราะว่าความฝัน ฉะนั้นก็บอกญาติโยมผ่านรายการของเบิ่งแล้วรวย 456 นี่ไปยังประเทศนอก ผู้ลางคนซื้อเป็น 7-8 หมื่นเงิน อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น มันสิถูกเด้ ค่าสิบ่ออกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าก็จักสิออกตัวใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักว่าเลขสิออกตัวใด ฉะนั้นก็บอกญาติบอกโยมทุกผู้ทุกคนเด้อ ก็เฮาก็ซื้อพอได้ฟัง พอได้ม่วน เพราะว่ามันออกหมดปีหมดชาติดอกนะ
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนที่จบนี่ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญ หลังจากอัดแล้วก็ส่งมาให้ทางไลน์นี่เด้อโยม
จ้า
เบิ่งแล้วรวยเลย
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่กดหาบ่เป็น บ่ ความจริงนี่แหละ ถ้าบ่ส่งมาหลวงปู่กดหาบ่เป็นนะ
ค่ะ
ก็ก่อนที่จากไปขอให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ใกล้ปีใหม่แล้ว และก็ขอให้ซื้อเลขก็พอฟัง และก็ขอให้ถูกทุกผู้ทุกคน สิผู้ใดซื้ออย่าซื้อหลาย เพราะว่าหาจะบ่ออกมันสิเสียเงิน
ค่ะ
ถ้ามันออกก็บ่เป็นหยัง งวดหน้าเฮายังมีอีกอยู่เนาะ
ค่ะ
ขอเจริญพร
ขอบคุณค่ะ หลวงปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ เอาเช้านี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะ มี 11 38 91 กับ 92 พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายค่ะ จากปู่ป่าช้านะคะ จังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ